หัวเขาเด้อนี่ หลายโตเนาะเต็มเลย โคตรหลายเลย สิได้ยินตัวนี้มันสูงๆเนาะว่าโดนเยอะมาก โดนฮะ สบายดีเพื่อนและแอปซิมทุกคนนะฮะ เช้านี้กลับมายิงตัวนกซีกกับตัวหัวขาวนี่คือเก่าเนาะ แต่สองตัวนี้แล้วมันยังมืดๆเนาะซาๆแล้วมันยังมืดๆแล้ว เห็นให้ไทยไปได้ให้เบิ่งเด้อ ตัวนี้ถึกปีกมาเนาะมันยังบ่ตายแต่ว่า เดี๋ยวสิขอปิดซีบมันก่อน เนาะ ฝูงนกหัวเขาอยู่เทิงพุ่นนะ หลาย โตนะ ก็ สูงๆเนี่ย ดู หลายตัวเนาะ นกหัวเขาเด้อ ไปก็แถว สามสิบไปสี่สิบ เมตรได้เลยเนาะ น่าจะสี่สิบไปนี่แหละ เดี๋ยวสิลงยิงว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ หลายตัวเด้อสิยกยิงเนาะ ส่วนพอมันบินไปเนาะ โดนน่าจะมันถือปีกเนาะ เบิ่งอยู่กล้องเลยแม่น ตั้งใส่แล้วมันบินออกมาเนาะ แต่ว่า น่าจะเป็นน้ำมือเราบ่หรือว่า จั่งใดเนาะ ปืนมัน ลั่นไปใส่ปีกมันเนาะ ก็ หัวเข่านะ หัวเข่าเนาะตัวนี้ก็งามๆเนาะ ถือปีกมัน ก็ ป่าแถวนี้นะ ก็สูง บางบ่อนก็ยิงแถวประมาณสี่สิบปลายกับห้าสิบนี่แหละสูงสุดก็สิ อยู่ที่ห้าสิบเมตรนี่เลยเนาะ แต่ก็คัน เป็นพวกธรรมดาคันเราไปอยู่ใกล้ๆได้นี่ได้ยิงเนาะแล้วมันแถวสิบห้าหายี่สิบเมตรบ่หรือว่า สามสิบเมตรก็เรื่องปกติธรรมดาอยู่ป่าตัวนี้เนาะแล้วก็ อีกอย่างมันมีพวกไผ่น้อยๆนี่นะ มีพวกไผ่นี่ บางนะแม่น คันเรายิงไปถูก ง่ามบ่ถูกอิหยังของมันมัน สิบ่ถูกนกเนาะ แล้วก็นกพวกนี้ก็เป็นนกที่ว่า เข้าใกล้บ่ค่อยได้นะ เพราะมันเป็นฝูงแล้วมันตัวนึงบ่เห็นตัวนึงก็ เห็นแล้วมันก็ บินแล้วนะ มื้อนี้ก็มีหลายฝูงอยู่นะ หลายฝูงแล้วก็มีหลายๆโตอยู่นะ ก็สิเป็นของ พี ซี พี ตัวนี้นะ ไม้มันบางเนาะ เห็นแต่น้อยเดียวนี่แหละ จักแม่นหรือบ่แม่นเนาะมันก็ไกลๆนี่แหละ สิลองยิงมันเป็นจั่งใดเนาะ มีความเสี่ยงหลายคันยิงเห็นน้อยๆจังซี่เนาะบ่เห็น โตหมดคือเห็นแต่ก้นมันนะ ไม่โดนเนาะ ตัวนี้แม่นยิงตอน ใกล้ๆหุ่งนั่นเนาะ แล้วเลยเฮ็ดให้ถ่ายบ่ได้ให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าตัวนกตัวนี้นะ เราก็บ่รู้สึกคือกันเนาะ มันอยู่ตาม แม่น้ำบ่หรือตามห้วยตามอิหยังบ่อน ค่อนข้างมืดๆแหน่เนาะ แล้วก็ สำหรับนกตัวนี้มันมันเป็นยาเนาะก็คือพวกขนปีกนี่นะคันอันนั้นไผเป็นแบบว่าอยู่หูหั่นน่ะมีแบบมีน้ำบ่มีอิหยังออกมาแล้วแม่นให้เอาพวกปีกนี่ไปจูดแล้วเอาพวกที่ว่ามาใหม่หั่นหย่อนลงไปเนาะมันจะดีเนาะก็เคยใช้มาแล้วเนาะเรียบร้อยฮะใช่นะโดนตรง <laughs> ดีด้วย นกเขานะฮะ นี่ ตัวนี้มันใหญ่เนาะ คือบ่แม่นตัวเขาตัว ตัวเขาแล้วมันจะมี มีหูสองอันเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันบ่มีหูเนาะ ก็มันก็มีหลายรุ่นตัวน้อยๆนี่ที่ว่า ตัวนี้มันก็บ่ได้น้อยแล้วเนาะ ใหญ่ ตอนนี้ก็เมฆก็มาละ หมอกก็เต็มนะ แล้วทางเทิงมันค่อนข้างมืดเนาะ หมอกก็ค่อยๆมาลมก็บางเทื่อลมก็แรงเนาะ ซอกบ่ค่อยเห็น เบิ่งบ่ค่อยเห็นตัวนกเลย ตาเลยเนาะ นกซีกพวกนี้มันพวกที่ทุกคนนั้นรอคอยนะ รอคอยยิงตอนช่วงหน้าหนาวนี่เนาะ หน้าหนาวนี่นะ แล้วก็มัน มันจะมาเป็นระยะเนาะ สำตัวนี้พวกนี้จะมาในระยะหน้าหนาวจังซี่ คันไกลนี่ไปหาเดือนสอง สาม สี่ ห้านี่บ่ค่อย บ่ค่อยมีแล้วนะ ก็บ่ค่อยเห็น โอ้ ตัวนี้มัน มันตุ้ยนะ ตุ้ยแบบนี้มันแซ่บแซ่บเด้อ มันเต็มเลยเนาะ เห็นบ่ มันมันแซ่บนะ เด้อผลงานวันนี้เด้อ กาแม่นตัวโนซีกในหัวเข่าในแล้วก็ นกเข้าเนาะ ตัวใน แล้วก็บางตัวก็ถ่ายบ่ได้บ่ให้เบิ่งเนาะเพราะมันมืดแน่แล้วก็ บางตัวก็ได้แต่ว่ามัน มัวๆเนาะ แล้วก็นี่แม่นผลงานของเราสองคนนะอ้ายเขยกับ เราเด้อก็พอได้ กินข้าวกับกินกับข้าวมื้อแลงเนาะ